ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และในคลิปนี้เราจะมาส่องพลังงานของผู้คน ที่เขาพูดถึงคุณนะคะ ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี ทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามีใครบ้างที่พูดถึงคุณนะคะ เรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ไม่ซีเรียสไม่เครียดเนาะ อะไรที่เราจะไปปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น ให้มันเหมาะสมให้มันได้ประโยชน์กับตัวเราก็เปลี่ยนนะ อะไรที่รู้สึกว่าดีอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะคะ แอริสราศีเมษธาตุไฟ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ เทระราศีพฤษภธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก อะยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน วิโกราศีกันธาตุดิน มูนราศีมีนราศีกรกฎ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 1 4 2 17 20 16 แล้วก็ 14 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ส่วนใหญ่เนี่ยพลังงานที่แบบ ผู้คนเขาจะพูดถึงคุณ เขาจะพูดถึงคุณนะคะ โดดเด่นเป็นเรื่องอะไร ตัวของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวตนของคุณพลังงานของคุณในสิ่งที่เขาเห็นนะคะ ก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายเนาะ คุณอาจจะมีอาชีพอิสระนะคะ ที่แบบว่าคือมันไม่จำเป็นที่ต้องตื่นแต่เช้าอาบน้ำไปทำงาน แล้วก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มเพื่อที่จะไป นะคะ รูดบัตรตอกบัตรนะ เข้างาน เพราะว่าคุณใช้ชีวิตอิสระไง อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปไหนก็ไปนะคะ เป็นคนที่เหมือน อาชีพการงานคืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ให้ลูกน้องให้บริวารดูแล แล้วก็พลังงานของคุณเนี่ยนะ คืออาจจะเคยผิดหวัง ผิดพลาดล้มเหลวในเรื่องความรักมา ถูกมือที่3แย่งชิงคนรักไป นะคะ แต่มันก็ไม่สำคัญหรอก เพราะว่าตัวของคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ได้แล้วนะคะ ถ้าแบบว่าบางคนท่านคือเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็อยู่ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีคู่รักคนรัก พลังงานของคุณมีความรัก มีความเมตตา ดูแลเอาใจใส่ คนที่อยู่ใกล้ตัว นะ อาจจะเป็นลูก อาจจะเป็นพ่อ อาจจะเป็นแม่นะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ มีความอ่อนโยน มีพลังงานของการแบบมีความอบอุ่นนะ ให้กับผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณคือใช้ชีวิตเรียบง่ายสมถะนะคะ แล้วก็ มีพลังงานของการที่แบบเหมือนอยากจะ มีบางกลุ่มบางคนนะที่อยากจะเข้ามาดูแลคุณนะคะ มาทำดีกับคุณ แต่คุณก็รู้อ่ะ คุณสัมผัสรู้นะ คุณเป็นคนขี้ระแวง ขี้สงสัยนะ ชีวิตของคุณน่าจะมีการเรียกว่าประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน มันก็อาจจะมีบางคนที่แบบเหมือนอยากจะกลั่นแกล้งคุณหรือว่าสาปแช่งคุณ <laughs> ให้คุณผิดพลาดล้มเหลวในชีวิตนะคะแต่ก็ทำไม่ได้หรอก ก็ได้แต่ยืนมองความสำเร็จของคุณ คุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถโดดเด่นนะคะ เฉพาะด้านหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ เป็นไลฟ์โค้ช เป็นไกด์ เป็นคนที่ชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสให้กับผู้อื่น เป็นคนที่เข้าถึงได้ยากนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีลักษณะของการที่แบบคาดเดายาก เดาใจยากนะคะ ดูเหมือนเป็นคนอ่อนโยนอ่อนแอนะ แต่จริงแล้วเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ จิตใจเข้มแข็ง นะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณคือใช้ชีวิตเรียบง่ายอะนะคะ ไม่ได้แบบไปเปรียบเทียบอะไรกับใคร นะคะ คือมีกินมีใช้ในรูปแบบของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมีรถหรู ไม่จำเป็นต้องมีบ้านหลังใหญ่นะ ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำด้วยใจอ่ะ เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่เงินซื้อไม่ได้ เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คือเหมือนกับ คือเห็นคุณค่า ของความดีนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆก็ตอบแทนคุณในรูปแบบของการเงิน นะ เข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรคือประสบความสำเร็จนะ คือทำด้วยใจแล้วนะคะ ก็มีคนเชื่อมั่นเชื่อถือนะคะ แล้วก็ งานก็ออกมาดีนะคะ ชื่อเสียงก็ออกมาโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีพลังงานของกลุ่มคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนเก่าเพื่อนเก่าสังคมเก่า ณ ตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จมีความสุข ก็มีพลังงานคนเก่าๆอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้คนที่นะคะ พูดถึงคุณนินทาคุณนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้เขาพูดถึงคุณเรื่องอะไรบ้าง อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นสังคม อาจจะเป็นนะกลุ่มคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ขอดูซิว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะตอนนี้เวลานี้ คุณใช้ชีวิตยังไงนะคะ การงานของคุณนะ ความเป็นอยู่ของคุณ ใช้ชีวิตอย่างไร ณ ตอนนี้เวลานี้ สามถ้วยนะคะ คุณก็มีชีวิตที่ดีมีความสุขนะอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมนะอยู่กับอาชีพการงานที่คุณประสบความสำเร็จแล้วมีผู้คนชื่นชมชื่นชอบ นะในผลงานในความรู้ความสามารถของคุณอยู่ในแวดวงสังคมของคุณ นะคะคุณมีชีวิตที่ดีนะด้วยตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนขยันเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะมีความรู้มีความสามารถโดดเด่นนะคะทำธุรกิจการงานคือมีเป้าหมายในชีวิตขยันขันแข็งอดทนนะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง นะคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตามากๆนะมีพลังงานของความอ่อนโยนนะคะความเป็นคุณพ่อที่ดีเป็นคุณแม่ที่ดีดูแลใส่ใจคนในครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่เหมือนกับว่า มีความเมตตากรุณาปราณีต่อผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะมีเป้าหมายในชีวิตมีความทะเยอทะยานอยากจะประสบความสำเร็จ นะคะตัวของคุณเองเนี่ยไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรนะสิ่งที่ตัวของคุณเนี่ยทำนะก็คือการที่แบบหันกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองพักผ่อนนะคะแล้วก็นะเช้ามาก็ตื่นขึ้นมาใหม่สู้ใหม่นะทำใหม่ ตัวของคุณเนี่ยไม่ได้พึ่งพาใครนะไม่ได้เหมือนกับว่า ไม่ได้ ขอความช่วยเหลือจากใคร นะตัวของคุณช่วยเหลือตัวเองนะคะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองตัวของคุณเนี่ยเหมือนผ่านบทเรียนบททดสอบมาเยอะเจอวิบากกรรมมาแยะนะมีประสบการณ์มากมายนะคะแล้วก็เป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะเป็นคนที่ได้รับโอกาสใหม่ๆเสมอเป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็พัฒนานะคะความรู้ความสามารถของตัวเองประสบการณ์นะคะแล้วก็มีการที่แบบเหมือนเรียกว่านะทันยุคทันสมัยอ่ะนะเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในเรื่องของความรู้ความสามารถประสบการณ์ต่างๆนะคะเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆจนกว่าจะประสบความสำเร็จเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเหมือนกับว่า มีในเรื่องของการรอคอยมีเรื่องของการคิดวางแผนนะคะชีวิตนะของตัวเองนะแล้วก็ก้าวไปสู่อนาคตข้างหน้าเป็นคนที่เหมือนใจเย็นอะนะคะเป็นคนที่รอได้นะคะแล้วก็มักที่จะได้รับความรักนะจากคนในครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ยคือทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อความสุขของคนในครอบครัวนะจึงทำให้ตัวของคุณเนี่ยจิตใจ มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะคุณเป็นคนที่แบบ เหมือน เรียกว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่พูดมากไม่พูดเยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะแต่เป็นคนที่ลงมือทำลุยเลยนะคะเป็นคนที่ไม่รอในเรื่องของโชคชะตานะคะแล้วก็มีโอกาสเข้ามาเนี่ยคือรีบไขว่คว้านะนี่คือพลังงานของคุณนะคะโดดเด่นเป็นพิเศษนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้คนเขาจะพูดถึงคุณว่ายังไงเรื่องอะไรนะคะอดีตเนี่ยเขาพูดถึงคุณว่ายังไงปัจจุบันเขาพูดถึงคุณว่ายังไงนะคะ เราจะมาดูอดีตกับปัจจุบันนะคะ อดีตเขาพูดถึงคุณว่ายังไง The Hierophant พลังงานของครูบาอาจารย์ พลังงานผู้ทรงศีลนะ ผู้อยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีหัวโบราณนะคะ ยึดติดยึดมั่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยมั่นคงจิตใจแน่วแน่ มีคุณธรรมประจำใจ ชอบทำบุญสร้างบุญ ทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมนั่งสมาธินะมีจิตใจที่มั่นคงนะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ น่าเคารพน่ายกย่อง เป็นคนที่ขยันนะ เป็นคนที่มีในเรื่องของความรู้ความสามารถหลายๆด้านนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดที่ค่อนข้างทันสมัยนะ หาเงินคล่องหรือว่ามักที่จะมองหาโอกาสในเรื่องของช่องทางการเงินนะคะ แล้วก็เมื่อประสบความสำเร็จก็มักที่จะมีจิตใจที่แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนมากๆเลยนะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะ เป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดกับตัวเองนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่ายึดหลักของความถูกต้องความดีงามนะ ซื่อสัตย์ซื่อตรงจริงใจมั่นคง นะ เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยมีในเรื่องของการที่ตัดสินใจละเอียดรอบคอบนะคะ เพราะว่าจะทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะคือต้องมีความมั่นคงมีความหนักแน่น นะคะ มีการกล้าที่จะทำนะคะ คือเหมือนกับมีลักษณะของความเป็นผู้นำ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะคะ มีอีโก้ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเหมือนกับว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับเปลี่ยนนะ balance สมดุลในชีวิต เข้าอกเข้าใจผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ มีความรัก มีความเมตตาให้กับผู้อื่นนะคะ เพื่อนสังคม มีแต่ผู้คนให้การยอมรับสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในสังคมในแวดวงที่คุณรู้จักนะ มีแต่ผู้คนอยากจะเข้าใกล้อยากจะเข้าหาคุณนะคะ ใจดีมากๆนะคะ แล้วก็คือเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะโสดหรือว่าไม่โสด แต่ก็มักที่จะมีคนเข้าหานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอิสระนะ ชอบไปไหนชอบทำอะไรคนเดียวนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือไม่พูดมากไม่พูดเยอะนะคะ คือได้รับโอกาสดีๆเนี่ยนะคะ ก็ทำเลย เป็นคนลุยเลยอะ่ะ เป็นคนที่มีในเรื่องของการที่แบบ move on ได้เร็วนะ เวลาที่ประสบพบเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างอ่ะ เป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้เร็วนะ เรียนรู้ได้เร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำอะไรคือ มีในเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็ไม่ได้ทำอย่างเดียวด้วยนะ ทำหลายอย่าง แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะ เป็นคนที่เหมือนกับบางทีอาจจะดูลังเล อาจจะดู สับสนนะคะ ในบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นในเรื่องของความรัก อย่างเช่นในเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อนเป็นคนที่เลือกคบคนยากอะนะ คบคนยาก รักคนยากนะคะ แม้จะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะ แต่ก็เป็นคนที่เหมือนโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญในชีวิต อย่างเช่นงานมากกว่า นะคะ ไม่ค่อยสนใจความรักเท่าไหร่ แม้จะมีความรักเข้ามา แต่ก็เหมือนกับว่าไม่สนใจไม่ใส่ใจหรือว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของอนาคตมากกว่านะความรักหรือว่าการเหมือนกับดึงความสัมพันธ์ ดึงความรักเข้ามามันเป็นอุปสรรคปัญหาในการที่แบบขัดขวางความสำเร็จนะคะอย่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่มองในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากกว่าในเรื่องของการที่แบบสร้างภาระนะคะหรือถ้าหากคุณมีภาระเกี่ยวกับครอบครัวมีลูกนะคะคุณจะเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตนะคะหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัวเพื่อคนใกล้ตัวของคุณก่อนอ่ะคืออยากจะให้คนในครอบครัวประสบ ความสำเร็จหรือว่ามีความสุขนะมีเงินมีทองมีกินมีใช้ก่อนนะคุณถึงจะเหมือนกับว่าหันกลับมาทำเพื่อตัวเองอ่ะเป็นคนที่รักคนอื่นรักครอบครัวรักพ่อรักแม่นะคะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะบางครั้งตัวของคุณเนี่ยคือ <coughs> เหมือนกับว่า คือสามารถที่จะ มีชีวิต ที่แบบเหมือนสร้างครอบครัวไปพร้อมกับการสร้างความมั่นคงได้นะแต่คุณเลือกที่จะไม่ทำหรือแม้กระทั่งนะคะถ้าคุณแบบมีปัญหาความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณเลือกที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะรักษาความมั่นคงภายในครอบครัวไว้ก่อนนะส่วนอะไรที่มันเหมือนกับว่าเป็นในเรื่องของปัญหาชีวิตรักเนี่ยคุณไม่ค่อยสนใจหรือแม้กระทั่งถ้าแบบว่าใครไม่อยากอยู่กับคุณหรือว่าความรักที่มันเหมือนกับว่า ทำให้ตัวของคุณลำบากนะคะหรือว่าหลุดโฟกัสหรือว่าเหมือนกับคือ ทำให้ชีวิตของคุณล้มเหลวเนี่ยคุณเหมือนกล้าจะตัดอะนะบางคนท่านคือกล้าจะตัดออกจากชีวิตเลยกล้าจะตัดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าไม่เลือกที่จะยื้อสิ่งนั้นไว้นะคะ เหมือนกับผู้คนเนี่ย นะคะบุคคลรอบข้างก็จะพูดถึงคุณประมาณที่ว่าคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆทำอะไรก็ทำเพื่อคนในครอบครัวรักลูกรักพ่อรักแม่นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับคนในครอบครัวมากนะคะแม้บางครั้งคุณจะเป็นคนที่เหมือนเหงาอ่ะคืออยากจะมีความรักแหละแต่เหมือนกับว่าเวลาที่มีความรักทีไรก็เหมือนกับอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าหาผลประโยชน์ก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาที่ เหมือนจะมีความรักหรือว่ามีคนเข้ามาคุณมักที่จะ เรียกว่าค่อนข้างที่จะ ห่วงเนื้อห่วงตัวเก็บเนื้อเก็บตัวหรือว่ามีการเปรียบเทียบนะคะ ว่าถ้าแบบมีความรักเข้ามาแล้วก็อาจจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับไม่สามารถได้ไปสู่นะความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานได้อะไรเนี้ยก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยแม้จะมีความเหงา แม้จะมีความที่แบบ เรียกว่าอยากจะมีความรักเข้ามาแต่รู้สึกว่าเป็นคนที่กลัวความผิดหวังกลัวความล้มเหลว นะจึงเลือกที่จะ สนใจในเรื่องของการงานมากกว่าประสบความสำเร็จในการงานมากกว่าก่อนที่จะมีความรักก่อนที่จะดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามานะคะก็เลยทำให้ผู้คนเหมือนพูดถึงคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องความรักหรอกสนใจงานอย่างเดียวมีคนมารักมาชอบเยอะมาสนใจเยอะแต่ไม่เห็นจะเลือกใครสักคนเลยเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเก็บเนื้อเก็บตัวหวงเนื้อหวงตัวเป็นคนที่รักครอบครัวอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขแต่บางทีก็บ่นว่าอยากจะมีความรักนะแต่พอมีความรักเข้ามาก็ไม่เห็นจะเลือกนะไม่เห็นจะชอบใครเลยอารมณ์สวยหล่อเลือกได้แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่กลัวความผิดหวัง กลัวการอยู่ลำพังนะกลัวการที่แบบไปทุ่มเทความรักให้ใครแล้วคือเหมือนกับว่าจะต้องเป็นฝ่ายผิดหวังเพียงแค่ฝ่ายเดียวนะผู้คนเหมือนกับมองคุณผิดอะนะคะคือจริงๆแล้วคุณก็อยากมีความรักแหละแต่เผอิญว่าไอ้คนที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับทำให้คุณไว้วางใจหรือว่าคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยกับการมีความรักนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยผู้คนเขาพูดถึงคุณว่าไง พูดถึงความรักอีกไหม ผู้คนเขาบอกว่าคุณเนี่ย เหมือนกับว่า ไม่ค่อยที่จะมีโอกาสหรือว่าไม่ค่อยที่จะได้รับสิ่งดีๆนะคะหรือว่าไม่ค่อยที่จะมีในเรื่องของ การเปิดใจให้คนเข้ามาหรอกนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วอ่ะคืออาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายที่ใช้ชีวิตโสดนะอยู่ลำพังเป็นคนเดียวมานานนานจนรู้สึกว่าไม่ต้องการใคร นานจนรู้สึกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองรักตัวเองมากๆนะแต่ก็อาจจะมีการกินการเที่ยวการดื่มมีการเข้าสังคมบ้างนะแต่รู้สึกว่า คุณอาจจะเลือกที่จะรักครอบครัว นะคะหรือว่ามักที่จะเปรียบเทียบนะคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่ากับคนใหม่หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตโสดอิสระก็ได้หรือว่าเป็นคนสวยคนหล่อที่มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายไม่เหงานะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบone night stand หรือว่า friend with benefit เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่เหงาแล้วคุณรู้สึกอิสระโดยที่ไม่ต้องไปรับผิดชอบใครก็ได้นะคะอาจจะเป็นพลังงานของผู้ชายส่วนใหญ่เนาะถ้าเป็นแบบผู้หญิงก็คืออาจจะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย นะคะหวงแหนความโสดนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย และบางคนเขาก็พูดถึงคุณว่าเอ้ยมีคนเก่า ความสัมพันธ์เก่ามาง้อคุณนะแต่คุณไม่เอา นะคะประมาณที่แบบว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือน เคยผิดหวังอะนะเคยผิดหวังจากคนเก่ามาแล้วแต่พอคนเก่ากลับมามาง้อมาขอคืนดีคุณกลับมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ผูกพันกันแล้วไงคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่คุณอยากจะมองหาคนใหม่นะคะ ดีกว่าเลือกคนเก่าที่มีนิสัยเดิมๆนะคะการที่เหมือนกับว่าที่เขาบอกว่า การอ่านหนังสือเล่มเดิมนะมันก็จบเหมือนเดิมฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดก็คือการที่มองไปที่อนาคตข้างหน้าการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองการอยากเจอสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่แม้จะมีคนเก่ากลับเข้ามาวนเวียนมาพูดมาคุยมาสานสัมพันธ์แต่คุณเหมือนไม่ต้องการพลังงานของคนเก่าๆเลยคุณต้องการคนใหม่คุณต้องการความสัมพันธ์ใหม่ คุณต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแต่คุณกลับไม่เปิดใจนะคะเพื่อนๆแล้วก็สังคมผู้คนที่รู้จักกับคุณก็เลยมองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนปิดกั้นตัวเองอะ ปิดกั้นความรู้สึกปิดกั้นหัวใจ นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเก็บ คำพูดนะคะจากคนเก่าๆเก็บเหตุการณ์สถานการณ์นะคะเรื่องราวเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆ มากดทับมาบีบบังคับตัวเองนะคะกับการที่แบบเหมือนมองความรักในแง่ร้ายหรือว่ามองเพื่อนมองสังคมมองเหตุการณ์มองสถานการณ์ในรูปแบบของการที่คือไม่ยอมเปิดใจอ่ะคือมักที่จะเปรียบเทียบเหตุการณ์เก่าๆกับคนใหม่ๆแม้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาก็ตามนะคะ คือมันเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนผู้คนเขามองว่าคุณเนี่ยต้องการโอกาสใหม่ต้องการสิ่งใหม่แต่ทำไมชอบมองหรือว่าเปรียบเทียบคนเก่า กับเหตุการณ์เดิมๆกับสิ่งเก่าๆแล้วคุณก็นะคะมีความลังเลมีความสับสนมีความไม่มั่นใจจึงทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนไม่มีความสุขนะกับสิ่งใหม่ๆเลยนะแม้จะมีความรักใหม่เข้ามาแต่ก็ใช้ชีวิตนะไม่ได้มีความสุขกับคนใหม่ๆกับสิ่งใหม่ๆนะคะ และนะผู้คนเขามองว่าคุณเนี่ย น่าที่จะมีในเรื่องของการที่ มีการเติมเต็มตัวเองเรียบร้อยแล้วนะมีในเรื่องของการที่อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง perfect ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็สามารถที่จะเหมือนแยกแยะออกได้อะว่า อะไรที่มันเหมือนกับเรียกว่าไอ้คนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะความสัมพันธ์ที่เข้ามารู้สึกว่าทำให้ตัวของคุณเนี่ย เหมือนกับ มีความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจหรือว่าผิดหวังนะคะในด้านของความรักหรือแม้กระทั่งในด้านของเพื่อนหรือว่าสังคมคุณไม่เปิดใจคุณไม่เชื่อใจคุณมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกลุ่มคนเหล่านี้เพราะมัน ผู้คนเหล่านี้สร้างความผิดหวังให้กับคุณ นะแล้วคุณก็เป็นคนที่นะอยู่กับตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณนะคะแล้วก็เหมือนกับเรียกว่ามีบาดแผลเก่าๆมีเหตุการณ์เก่าๆมีคำพูดเก่าๆที่ทำให้ตอกย้ำซ้ำเติมความรู้สึกเจ็บปวดในใจของคุณมากมายจนทำให้ตัวของคุณเนี่ยกลายเป็นคนที่คิดลบนะคะ แล้วก็ไม่เปิดใจให้กับเพื่อนให้กับสังคมใหม่ๆเลยนะคะ หรือว่าเลือกที่จะอยู่คนเดียวไปเลย เลือกที่จะตัดสินคนอื่นในรูปแบบของคุณนะบางคนท่านคือแบบอยู่ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขแล้วอ่ะ ผู้คนก็เลยมองว่า เฮ้ย คุณคงไม่คิดอยากจะมีใครหรอกมั้ง ไม่คิดอยากจะมีครอบครัว ไม่คิดอยากจะแต่งงานหรอก อยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้ว โสดคนเดียวมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะคะ แล้วคือไม่ควรที่จะมีความรักด้วยซ้ำ ถึงแม้จะมีความรักเข้ามาก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะเหมือนกับว่าไม่มีความสุขก็ได้นะ อาจจะอึดอัดก็ได้ เขามองแบบนี้นะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าผู้คนเนี่ยเขาจะตัดสินคุณในรูปแบบของการที่คุณเนี่ย สามารถอยู่คนเดียวได้ไง สามารถเติมเต็มตัวเองได้นะคะ เหมือนถ้าแบบเป็นการที่แบบเข้าหาคุณในรูปแบบของการที่คบกันธรรมดา เป็นเพื่อนนะคะ ไปกินไปเที่ยวไปดื่มธรรมดาอาจจะได้นะ คือกว่าที่คุณจะเปิดใจกว่าที่คุณจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาจะปลอดภัยสำหรับคุณเนี่ย คุณมีการเหมือนอาจจะให้คนในครอบครัวของคุณช่วยตัดสินก็ได้นะคะ บางท่านคือแบบเชื่อฟังคำพูดของคนในครอบครัวมากๆเลย หรือว่ามองว่าคนในครอบครัวมีส่วนในการตัดสินใจนะ ในการที่จะเลือกคู่นะของคุณ หรือว่าเลือกคู่ครองคนรักของคุณนั่นเอง ฉะนั้นนะความรักของคุณจึงขึ้นอยู่กับว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะยอมรับหรือเปล่านั่นเอง คุณแคร์ความรู้สึกของคนในครอบครัวมากๆ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่ากลัวว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยจะทำลายความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะ แต่คุณก็เหมือนกับคือก็มีคนเข้ามาหาเยอะอะนะคะ แต่พอเหมือนกับว่าคบกันไปคบกันมานะก็มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คนในครอบครัวรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย บางคนท่านคือแบบให้คนในครอบครัวช่วยตัดสินก็ได้นะคะ หรือว่าเหมือนกับให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมากกว่าความรักส่วนตัวนะคะ นี่คือสิ่งที่พวกเขาพูดถึงคุณเนาะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ